ผมก็จะวิ่งด้วยนะ
ขบวนเริ่มแล้วนะคะ เริ่มตักบาตรเริ่มแล้วนะคะ
ขอบคุณท่านผอมากครับเดี๋ยววันนึงเราออกเสื้อใหม่นะครับพี่ยังไม่ได้ซักเลย
ตอนนี้นักบาตรก็เสร็จพร้อมแล้วนะคะ
ยังไม่ได้ซักนะเสื้อสีเขียวเนี่ย ต้องขอบคุณนะครับท่านนายกนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบล
นักปั่นเยอะมากเลยนะคะเนี่ย
นี่นะคะ
มากเลยค่ะ
โอเคนะครับ เรียนนะครับว่า เมื่อเราใส่บาตรเสร็จครบนะครับแต่ละอำเภอก็ให้ นำจักรยานเรานะครับวนกลับเพื่อที่จะไปปลูกต้นไม้ สำคัญก็คือท่านจะหาป้ายอำเภอท่านเจอไหม <laughs> ผมเล่นซ่อนหานะฮะ ป้ายของท่านจะติดอยู่ที่รั้ว อย่าไปปลูกอำเภออื่นนะครับ เดี๋ยวจะว่าเรา <laughs> อ่านหนังสือบ่ออกบ่เลยนะ ครับ วันนี้ได้ภาพที่ประทับใจนะครับนักปั่นท่านใดที่ปั่นมาแล้วนะครับรู้สึกว่าแรงมันจะหล่นกลางถนน
อันนั้นเป็นพ่อเสกนะคะ
แรงหมดนะครับเรามีรถ service รถตู้ นะครับโดรนมาแล้วครับกรุณายกมือใส่โดรนนะครับ
โอ้ยอาเจียง
อย่าพูดเสียงดังนะโดรนมันจะหล่นใส่เรา จากชมรม ICT นะครับสำนักงานอุทานนท์นะครับบริการฟรีครับ
บอกอยู่นะวะ
อาจจะไปเลี้ยงส้มตำสักครกหนึ่ง นะครับ เดินเดินได้เลยนะครับศักดิ์สิทธิ์มากเป็นบุญกุศลนะครับของพวกเราได้มาทำบุญร่วมกัน เราหัวใจเดียวกันครับนักปั่นเพื่อสุขภาพ เหมือนที่ผมบอกนะครับเพื่อนหลายคนถามว่าปั่นจักรยานแล้วได้อะไร ผมก็ตอบว่าไปปั่นดูแล้วจะรู้ไม่ตอบ นะฮะ แล้วแต่บุญวาสนา ขอบคุณมากนะครับตั้งจิตอธิษฐานดีๆนะครับ สถานที่นี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ นะครับ สังเกตเสาศาลาก็รู้นะครับว่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน แต่ท่านอย่าไปขอเบอร์นะฮะ เจ้าอาวาสวัดนี้ไม่ได้แบบนั้นนะครับ ท่านเป็นนักปฏิบัติ จริงๆ ผมยังมองไม่เห็นช้างเลย
เออมันถ่ายไปบ้าโอ้ยเสกมันจะกินอีกแล้วนั่น
น่าจะ
กินข้าวสาร โอ้
โอ้โหมาแล้วมาแล้วนะครับช้างภาพสวยมาก ภาพสวยมากนะครับ ขอให้พวกเราได้บุญกุศล
ขึ้นทางนี้ก็ได้ค่ะ
อย่างเต็มที่
ทางนู้นก็
นะครับมีสุขภาพแข็ง
ทางนู้นต้องขึ้นทางนู้น
ง่ายกว่าไหม
แรงสุขภาพจิตใจที่เข้มแข็ง นะครับดูทำไป
ตอนนี้ขบวนเริ่มสวยแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ที่ดูแลเรื่องการปลูกต้นไม้นะครับ ขอให้ท่านไปดูด้วยนะครับว่าต้นไม้ครบหรือยังจริงๆแล้วได้รับรายงานว่าครบแล้วนะครับขอให้ไปดูอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นอำเภอใดที่ตักบาตรเสร็จนะครับท่านก็สามารถมุกไปปลูกต้นไม้ได้เลยสวัสดีครับ
มาดูขบวน ตักบาตรบนหลังช้างนะคะ
อันนี้บอมันกิ๊กได้นะน้องสาว สวัสดีครับ
พี่นายคะพี่นาย
คุณสารโยรัมแกเป็นครูเนี่ย
พี่นายคะ มีเสียงแซวนะคะว่าต้นไม้เนี่ยคุณครูศิริพงศ์บอกต้องควบคุมเอง แล้ว
อาจารย์วุฒิมาแล้วนะครับเมื่อกี้นี่ใครเรียกนะครับ อาจารย์วุฒิมาแล้ว คนท่านเรียกแล้วครับท่านเดินไปถ่ายรูป
กิจกรรมทำบุญบนหลังช้างนี่นะคะจะเป็นกิจกรรมที่ถ้าเราเคยได้ดูข่าวนะคะ จังหวัดที่เขาจัดเป็นประจำก็คือ นะคะ แต่บุรีรัมย์บ้านเราก็มีเช่นเดียวกันนะคะแต่เป็นประเพณีท้องถิ่นที่เป็นประจำ
ขอบคุณนะครับนักปัด ใส่บาตรเรียบร้อยสวัสดีครับขอบคุณมากเดินกลับไปหยิบอุปกรณ์การเดินทางของท่านนะครับแล้วก็ย้อน กลับไปนะครับ ตรงทางเข้านะครับตรงรั้ว ชุมชนได้ขุดหลุมผสมปุ๋ยดินไว้เรียบร้อยต้นไม้ตั้งไว้เรียบร้อยท่านไปปลูกให้ตรงกับอำเภอตัวเองนะครับ อย่าไปลอกอำเภออื่น <laughs> เชิญครับเดี๋ยวเขาจะบอกว่าเราอ่านหนังสือไม่ออก แต่ละอำเภอก็ ปลูกแล้วก็ถ่ายรูปเป็นที่ระทึกนะครับระลึกนะดอมนะครับนะท่านใดที่ผ่านมา อยากจะมาให้ปุ๋ยต้นไม้
ขบวนช้างสวยงามมากเลยนะคะ
หนังสือเกียรติบัตรนะครับที่มอบให้ช้านะครับท่านใดที่ถือไว้แล้วมอบเลยนะครับส่วนตรงไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวช้างก็จะไปสับเปลี่ยนกันเอง นะครับ อำเภอใดที่ท่านเรียบร้อยแล้วนะครับท่านไปหยิบอุปกรณ์การเดินทางนะครับแล้วก็ย้อนกลับขึ้นไป นะครับจะมี ที่สำหรับปลูกต้นไม้รอท่านอยู่แล้วนะครับ พร้อมทั้งต้นไม้ทั้งหลุมผสมปูนเรียบร้อยผสมปุ๋ยเรียบร้อย สวัสดีครับ เอาไปวางเลยฮะ เรียบร้อยแล้วครับ เรียนเชิญนะครับเราจะได้ไปเคลื่อนไปจุดที่3นะครับ วัดทุ่งสว่างนะครับเจ้าพ่อดงแสนตอนะครับในนี้ ผมจำได้ว่าจุดแรกที่ปลูกต้นไม้คือคูเมืองนะ คูเมือง นะ เพื่อนผมที่ปั่นมาจากคูเมืองเนี่ยหาให้เจอนะ <laughs> วัฒนศักดิ์ป้องคเมนะหาให้เจอ ไม่งั้นถูกปรับ3 ลำ <laughs> จุดแรกจะเป็นคูเมืองผมจำได้นะครับ แต่ละจังหวัดตัวแทนแต่ละจังหวัดก็ปลูกเลยนะครับ
ช้างเล็กช้างเล็ก
แล้ว โอกาสหน้านะครับท่านมีโอกาสผ่านมา ก็กรุณามาใส่ปุ๋ยรดน้ำต้นไม้ของท่านด้วยนะครับจะได้คิดถึงกันนะครับเป็นที่ระลึก นะครับหลังจากนี้ เราก็จะไปต่อจุดที่3ผมนำเรียนนักปั่นอย่างนี้นะครับว่าเส้นทางที่ออกจากวัดนี้ทางซ้ายมือ ถนนจะเป็นรูปตัว S 3 ชั้นนะ เพราะฉะนั้นขอให้พี่น้องนักปั่นเนี่ยระมัดระวังในการใช้ความเร็ว แล้วอยู่ริมแม่น้ำมูลด้วยนะครับ
ไปทางนู้น ถ่ายนะ
ถ้าท่านเบรกไม่ทันท่านอาจจะได้อาบน้ำนะครับ
ไปถ่ายทางนู้น
เราจะไป
ครับผม
ก็เป็นจุดต่อไปนะคะหลังจากออกจากที่
แม่สาอยู่ข้างหลังเลยค่ะ ตอนนี้
สำนักสงฆ์ป่าพยอมเราจะไปไหว้พระ เจ้าพ่อดงแสน ก็จะมีกิจกรรม
ครับ
ทางอบต.ทุ่งวังนะคะโดยท่านนายกทองม้วนศรีเจริญนะคะ
ทองม้วนศรีเจริญครับผม
ท่านก็รอต้อนรับพี่น้องนักปั่นทุกๆท่านนะคะอยู่ที่นั่นเหมือนกัน
ครับผม
กิจกรรมมีอะไรบ้างคะ
กิจกรรมที่นั่นนะครับก็จะ มีการรำต้อนรับนิดหนึ่งนะครับเป็นการซ้อมแล้วก็ชาวบ้านจะใส่ชุดพื้นเมืองนะครับรอถ่ายรูปกับพวกเรานะครับทางเข้านี่จะเป็นริ้วสวยมากนะครับจัดไว้ เราเข้าไปเนี่ยแล้วก็เลี้ยวไปทางซ้ายเลี้ยวขวาเข้าหลังวัดเหมือนกันนะครับที่นั่นก็มีที่จอดจักรยานทำไว้ให้พวกเราเยอะแยะเหมือนกันนะครับสะดวกครับ
ไม่ชินนะช้าง
วันนี้เป็นการมาทำบุญร่วมกันนะคะของพี่น้องบุรีรัมย์เราและก็จากอำเภอหรือว่าจังหวัดใกล้เคียงนะคะเรามาทำบุญร่วมกัน
แม่สาของเรายังไม่ชินนะคะดู
วัดนะคะทั้งสองตำบล นะคะต่างทั้งชุมชนชาวบ้านนะคะมีความตั้งใจมากนะคะที่จะดูแลพวกเราแล้วก็ต้อนรับพวกเรา
ครับ ครับ
นะทางผู้วางนี่ก็รอแล้วชะเง้อคอแล้วนะคะ
มีช้างมาข้างหลังไหม
ชะเง้อคอ
ทางนะ
ตอนนี้กำลังไปซับซับซับแล้วก็ทาใหม่
ครับผม ตื่นเต้นมาก สวัสดีครับตาครับสวัสดีครับ ต้องขอบคุณชุมชนนะครับขอบคุณท่านนายกขอบคุณผู้ใหญ่บ้านขอบคุณท่านพระอาจารย์ขอบคุณลูกศิษย์ทุกคนนะครับที่ครูจำหน้าได้ที่จำไม่ได้ <laughs> นะครับขอบคุณนะครับที่ร่วมกันทำกิจกรรม
ค่ะ ขอบคุณคุณย่าคุณยายที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ท่านก็นั่งยิ้มนะคะมองดูพี่น้องนักปั่นด้วยความชื่นใจ ที่เรา คือท่านก็ไม่ค่อยเห็นนะ
ครับ
คนต่างถิ่นจะเข้ามาร่วมกิจกรรมทำบุญแต่ที่นี่การทำบุญตักบาตร
ครับ ครับผม
นะคะ
เนี่ยค่ะแม่สาของเรา
เหมือนไม้แล้วจะมีปัญหาแล้วนะคะ
นะครับณรงค์ศักดิ์จะถูกครูตัดคะแนน
แม่สา
แม่สาของเราเป็นยังไงบ้างคะนี่
เสียงครูไม่เพราะ
ไม่ผ่านเลยใช่ไหมคะงานนี้ แม่สาไม่ผ่านเลยนะคะ
จะไปลืมทำไม
งานนี้
ลูกศิษย์มาแซวว่าอาจารย์ลืมจักรยานไว้ให้ผมสักคันหน่อยจะลืมทำไม
แม่สาทำไม่ได้
คันหนึ่งแล้ว 3-4 หมื่น
ค่ะต้องกราบขอบพระคุณพระคุณเจ้า ขอบพระคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่อยู่ในชุมชนนี้นะคะขอบ
นี่ลูกช้างที่มาร่วมขบวนนะคะ
น่ารักมากเลยนะคะ
คุณทางโรงเรียน
ดูสิ
ท่านผู้บริหารโรงเรียนที่ท่านนำบุคลากร
โอ้ยายสาเล่นดินหรือเปล่าเนี่ย
เออ
มาช่วยดูแลพี่น้องนักปั่นนะคะตอนนี้ก็จะต้องขออนุญาตที่จะเดินทางต่อไปณจุดต่อไปนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ยายสาเล่นดินหรือเปล่า
จะซุกก็ไปหรือยังวะ
เราจะปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องแม่พังสาลิกาด้วยนะคะ